สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ที่กำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์ ครับมื้อนี้ก็ พา พ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้ใหญ่ถึงว่าไปเลี้ยงหางว่าไปเลี้ยงครับ มื้อนี้ มาเบิ่งเอาอยู่ที่ ฟาร์มโชคบัญชา พิกัดครับบ้านหนองสะเดา ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องครับเบิ่งกันให้จบนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิพา ไล่เบิ่งราคาแต่ละโตแต่ละโตไปเนาะครับเนาะ สำหรับฟาร์มโชคบัญชาครับก็สิหางัวพันธุ์ แองกัสแบงกัสชาเล่บีมาเตอร์วากิว ครับสายพันธุ์นี่ครับสายพันธุ์เนื้อครับ พี่น้องมักสายนี่ก็ถ้าติดตามเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ วันนี้ราคาสิเป็นจังไดครับ มีชุด มีเดียวมีแม่ม่านมีแม่ลูกบ่นะครับเนาะ ครับคัน เห็นเรามักครับเบอร์โทรศัพท์ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไปให้นะครับเนาะ นี่ครับจังสวยๆงามๆสินะครับเนาะ เด็ดๆมีนะครับเนาะอ้าว ต่อจากนี้ไปครับ สิพาเลยเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งราคาไปพร้อมๆกันครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี อ่าของภาพสู่บัญชาแล้วก็ เอฟ ซี ของอ่าเอ่อช่องพีนั่นอันทั่วก็ทั้งนอกทั้งในต่างประเทศครับผม
ครับ
ครับหลังจากอ่าแล้วเขาแล้วอันนั้น มาพอกันไหม
ครับ
ครับผม ผมมีมาฝากคือก็ก็เป็นพวกอ่าเป็นเป็นแม่อ่าสาวพร้อมผสม
อืม
แบบแบบหมายถึงว่าเป็นสัตว์แล้วเลย
อืม
พร้อมผสมเลยรอบหน้าผสมได้แล้วก็เป็นแม่สาวใกล้ผสมก็มี
อ่า
กับแม่ลูก
เป็นลูกก็มี
ครับผม
มื้อนี้มีสายพันธุ์ไหนนะครับ
ตัวนี้จะมีมีแบงกัดอ่า แองกัดบีบ ที่เด็ดก็คือวากิวครับ
วากิววากิวมีสามตัวที่เห็นอยู่เนาะ
วากิวมีสามตัว
เล่มีสอง
เลมีสอง
เอาพี่น้อง
นี่ ครับ
จังใดก็เบิ่งให้จบนะครับเนาะ
ครับ
ท่านพี่น้องอยากได้เด้อครับเด้อฟาร์มอยู่ฟาร์มโชคบัญชานี่ ช่องทางการติดต่อครับ
สองทางการติดต่อเบอร์โทรเป็นเบอร์ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสองสามสามหกเก้าครับ
อืม
เอ่อแล้วก็เป็น Facebook ก็เป็นพิมพ์ภาษาไทยเป็นเอ่อภาพสู่บัญชาครับผม
อืม
กับเพจเพจกับพิมพ์เป็นอ่าสายเนื้อพัฒนาฟาร์มโชคบัญชาละเอียดครับผม
อืมเอา
ครับผมอันนี้คือเพจ
นี่คือช่องทางการติดต่อ
ครับผม
อยากได้ครับการรับประกันเฮาจังไดครับ
รับประกันอ่าสากลทั่วไปครับยกเว้นอ่าด้านหางดอก
อืม
นมติง
อ่า
ครับอ่านั่นอ่ารับประกันหนึ่งเดือนครับ
ส่งให้พี่น้องได้หลายปานใด
อ่ากรณีเอ่อตอนตอนเอ่อกรณีอ่าคลิปนี้ก็บางตัวทั่วอีสานบางตัวเอ่อหน้าคอก
คุยกันเอาเนาะ
คุยกันเอา
เอาโทรมาคุยได้พี่น้องเด้อ
โทรโทรมาคุยโทรมาคุย
ตามช่องทางการติดต่อที่บอกไว้นี่เนาะ
อ่าครับ ครับครับครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกัน เริ่มจากเบอร์ที่หนึ่งนะครับน่าจะ ขายเป็นชุดเนาะ
ใช้เป็นชุดครับ
เบอร์ที่หนึ่งเฮ็ดชุดสี่ตัวครับ
ชุดที่โต
นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับเนาะอ่า ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่เนาะ
ครับเป็นตัวที่สี่
อ่าพี่น้องครับ ขอราคาก่อนเลยนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หนึ่งครับชุดสี่ตัวนี้เขาเปิดราคาหลายไปไหนครับ
ห้าหมื่นสี่พันบาทครับ
ห้าหมื่นสี่พัน
ครับ
อ่าพี่น้องนะครับเบิ่งอยู่อยากได้ครับ สิมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้หรือเบอร์โทรผมขึ้นให้เนาะ
ครับ
นี่ครับ เอาเบิ่งตัวที่หนึ่งก่อนนะครับเนาะอ่าเป็นสายพันธุ์เอียงครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นแบงกัดครับผม
เป็นแบงกัด
ครับผมเป็นแบงกัด
อายุหลายปานใดครับ
อายุเอ่อเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
ตัวนี้เก้าเดือน
ความสูงกับประมาณ
ร้อยยี่สิบบวกลบครับ
อ่านี่เด้อครับเด้อ ชุดนี้นะครับเนาะสี่โตโอ้ถ่ายดีเนาะ
ครับ
ถ่ายดีถ่ายงามคอแข้งขาครับอืม น้ำเต้นน้ำลาง หนาดีทรงงามเนาะ
ครับช่วงงานครับเป็น
สีออกแดงแดงแก้มดำเนาะ
แดงดำ ครับผม
นี่ครับเบอร์ที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าตัวที่สองของเบอร์ที่หนึ่งครับตัวนี้สายยังครับ
อันนี้เป็นแองกัสครับ
ตัวนี้เป็นแองกัด
ครับ
อายุจักเดือนครับตัวนี้
นี่ไล่เรียกกันครับสิบถึงเก้าครับครับ
สิบถึงเก้าเดือน
ครับผม
นี่พี่น้องความสูงกับประมาณ
ร้อยยี่สิบบวกลบเพื่อกันครับ
นี่แหละครับร้อยยี่สิบบวกลบหน้าตาครับ โอ้ผิวเหลี่ยมม่องๆเลยตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ขนล้วนแล้วครับ
เอางามดีครับงามงาม
ครับขนเมาขนเงาแล้ว
เลี้ยงไว้หลายตัวปล่อยน้ำทงหน้าคือสีงามเนาะ
ครับ
ผงทองนะครับเด้อช่วงท้ายช่วงขาครับ นี่พี่น้อง คอเล็บ โอ้โพนดีแล้วตัวนี้เนาะ
ครับโพดีครับตัวนี้เป็นเลือดแองแองกัดครับผมแองกัดมาลาย
ดำจะเหลี่ยมครับดำจะเหลี่ยมนี่พี่น้อง
ครับ ดำเป็นเงาเหลี่ยมครับ
อืม บานี้ตัวที่สามครับ
ตัวทำเป็นแบงกัดครับผม
แบงกัด
แบงกัด
ตัวนี้มันตัวเน่าเนาะ
เงาได้เงาขึ้นมาอีก
ได้จักเดือนเนาะครับตัวนี้เนาะ
ตัวนี้สิบเดือนครับ
สิบเดือน
ครับ
ลำตัวเน่าออกแดงแดงดำดำ
ครับ
ตัวนี้ นี่ครับหน้าตา คอแข้งขาเนาะครับเนาะ โพน คู่สูงอะไรเรียกกันเนาะ
ได้เดียกันครับไปยี่สิบบวกลบ
โอ้โคตรหางใหญ่ตัวนี้เนาะ
นี่ครับนี่นี่อนาคตไกลอยู่ครับ
ตัวนี้คนหาง ใหญ่ผัวหางพุ่นอ่ะพี่น้อง
ครับ
คือแดดเดี๋ยวมันจะออกไล่ๆเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับอยากได้
เบิ่งใกล้ๆสิออกแสกๆเนาะไล่ๆเนาะ
ครับแทรกแทรก
ไล่คือเสียเนี่ยพี่น้อง
ครับ
นี่นี่ครับ งามเลยครับนี่สีนี่งาม ตัวที่สามครับพี่น้อง เอาตัวที่สี่ของเบอร์ที่หนึ่งครับ
ตัวชี้ก็ขึ้นตัวนี้ก็มู
ในกระมูสายใหญ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ใช้แองกัดครับผม
ตัวนี้แองกัด
ครับ แองกัดสิบสามเดือนครับ
อายุ สิบสามเดือนความสูง
ซึ่งสูงร้อยยี่สิบหาบอกรวบครับตัวนี้ครับ
เออมันท้ายครับ
ครับ
นี่ครับเด้อ คอเล็บแข้งขาเนาะ
ครับ
หน้าตาตัวนี้ออกคนปุ้ยๆอย่างน้อยเนาะ
ครับพ้นเปลืองหน่อย
อ่ะพี่น้องครับ เบอร์ที่หนึ่งเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยเนาะ
ผิดเมียทั้งหมดครับ
อ่านี่ครับเด้อเพศเมียทั้งหมดเลย โอ้ มักก็จะคอยโทรมาเลยครับเด้ออยากมาเบิ่งหน้าคอกกันมาเนาะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เออนี่นี่ครับสี่ตัวนี่
ครับ
ราคาห้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าหมื่นสี่พันบาทครับ
ห้าหมื่นสี่พันนี่เฮาต่อรองนี่บ่
เอ่อต่อรองได้ต่อรองได้นิดหน่อยครับเพราะว่ามันเฉลี่ยเฉลี่ยก็ถือตัวละสิบสามครับ
อืม โอ
สิบสามหน่อยหนึ่ง
้ สิบสามนิดๆเนาะ
แม่ครับเฉลี่ย
ก็ถือว่า ในราคาเป็นตาฟังอยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ
นี่นี่พี่น้องสี่ตัว
เพราะว่า
นี่คือ เบอร์ที่หนึ่งนะครับเด้อ
เบอร์ที่หนึ่งชุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่งเบอร์ที่หนึ่ง
ครับ
มีสี่ตัว
ครับ
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่สอง ชุดนี้มีสามตัวเนาะ
สามตัว
เบอร์สองมีสามตัว บัดนี้เบอร์ที่สองนี่เขาเปิดราคาหลายไปเลยครับ
เบอร์ชุดที่สองเนี่ยเปิดไป ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
เป็นชุดพร้อมผสมมันบ่
พร้อมผสมครับตัวนี้เป็นเป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้ว
เอาครับ เอ่อตัวตัวตัวหนึ่งนี่เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้ว
ครับ แม่นครับตัวนี้กำลังเป็นสัตว์พันธุ์ชัดเจนแต่โค้มมูอยู่ครับ
อืม อืมอืมมาชัดเจนตัวที่สองเนาะ
ครับตัวตัวนี้น้ำเดือนแล้ว
อ่า
ครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อ อ่าเบอร์ที่สองนี่ ชุดนี้มีสามโต
ครับ
นี่ครับนี่ สิพาอะไรพี่น้องอะไรเบิ้งเธอโตกันเนาะ นี่ครับมาเบิ้งตัวแรกก่อนครับ อ่าเบอร์ที่สองตัวแรกนี่สายใหญ่ไดครับนี่
เป็นแบงกัดครับผม
แบงกัด
แบงกัด
แบงกัดครับโอ้ลำโตยาวออกสี
ครับตัวนี้
แดงแดงดำดำแกมกันครับ นี่เกินมันดำพื้นแดงเนาะ
ครับ
มันท้ายหนาดี อายุหลายไปเลยครับ
อายุตัวนี้สิบเจ็ดเดือนครับ
อายุสิบเจ็ดเดือน โอ้ข้อหนาตัวนี้แม่ หนาสวยข้อขาเล็บน้ำลางเห็นเนาะ
ครับ
โพนงามน้ำโตเงาครับความสูงหลายไปเลยครับ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ ได้
นี่
ได้สามสิบนะครับคันคันคันนั้น
เอาเอากะมีมีร้อยสามสิบแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับบวกลบ
อืมถ่ายถ่ายเบิ่งถ่ายครับ
เพราะตัวนี้มันตัวชุดนี้มาอีก
อืมโค่นหางเด้อพี่น้องเด้อพุ่น เล็บคอ น้ำล่างต้นสีงามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้คือพอผสม
พร้อมผสมครับ
อืม <coughs> อ่ะเบอร์ที่สองตัวที่สองครับ
เป็นสัตว์แล้ว ครับตัวนี้เป็นอ่าเป็นแบงกระเตื้อนครับ
เป็นแบงกัด
ครับผม
ตัวนี้อายุหลายปีครับ
ตัวนี้สิบเจ็ดเดือนครับ
อายุสิบเจ็ดเดือน
ครับ
เป็นสัตว์รอบนึงเลยแมันบ่
ตัวนี้เป็นสัตว์พันธุ์สเกนครับน้ำพันเดือนแต่ว่าหังเริ่มโค้มูแล้ว
อ๋อเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมูมันนึงมันนึงแล้ว
แม่แม่เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นมู
พี่น้องได้ไปขนาดจะ อาจจะขึ้นคักแล้วเนาะ
ครับ
โพนดีนะครับเด้อ
ตัวนี้ได้เลือกครับ
เออโพนดีสูงหลายมันเลยครับ
ตัวนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเนี่ยครับที่เกณฑ์นี้
อืมโอ้ดำดีเลยเนาะดำดำเมี่ยมเลยเนาะ
ครับ ครับนี่ดำดำดำดีดำลึก
อืมหัวตะนอครับหน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับนี่ ขานี่ซื้อเหยียดดี เนื้อหลายเนาะ นี่ครับ บัดนี้มาเบิ่ง เบอร์ที่สองตัวที่สามเนาะ
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้สายพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นแบงไกครับตัวนี้สาวความผสมครับตัวนี้ครับขึ้นแล้ว
ตัวนี้เป็นแบงกัด
แม่นครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
อ้าว อายุ
ตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ
สิบเจ็ดสิบแปดความสูงครับ
ตัวนี้ได้สี่สิบบวกลบครับ
อ่ะนี่ร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องได้ไปก็คือเตรียมพอเลย
ครับ ครับครับ
มักสายเพิ่นเนื้อมักบามันก็ว่ากันไปเนาะ
ครับ
ไอ้สมมุติทับ ขามสายพันธุ์นี่ อ่าสายเหนือน้ำกันนี่งามให้ลูกงาม ตัวนี้สูงก็ ร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่เลยเนาะ
ครับสายสายหางบวกเลยครับ
อืม
สี่สิบบวกลบ
คนปุยปุ๋ยครับพี่น้อง
ครับคนท่านล้วนครับ
เปิดขาใหญ่ คอเล็บแข้งขาด้วยครับเด้อ เบิ่งที่หลายๆด้านเนาะครับเนาะ เบิ่งด้านนี้ไปนำ ลำตัวยาวนี่เพิ่นนี่เนาะ
ครับได้สูงในยาวครับตัวนี้ครับ
อืมใหญ่กว่าหมู่
นี่ก็มู
เอาพี่น้อง
นี่สุด
สามเบอร์ที่สองครับสามตัวนี่ ราคา
หาหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ห้าหมื่นหนึ่งพันครับคือ ชุดพร้อมผสม
พร้อมสม ถือตัวละสิบเจ็ด
อืมถึงตัวละสิบเจ็ดกว่าบาท
ครับ
หมื่นเจ็ดพันถือว่า ราคาดีเนาะ
ครับราคาแบ่งแบ่งปันครับ
เอา ราคางามตัวนี้นะสีงามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้
อืม ครับพี่น้องเบอร์ที่สามสายเดียวเลย <laughs> สายใดครับพัน
ตัวนี้เป็นเอ่อเลมันครับเลมัน
อ๋อเล่พามันมา
นี่ข้ามันตัวนี้เป็นเป็นซัดแล้วครับนี่
เป็นสัตว์แล้ว
สองรอบพร้อม
โอ้
หรือเป็นซัดสองรอบ
โอ้เด็ดเด็ดเลยเนาะ
ครับเป็นซัดสองรอบแล้ว
เป็นสัตว์สองรอบเล่มันผสมกันมา
ครับ ครับ
อายุ
อายุสิบสิบห้าสิบหกเดือนครับพี่เกณฑ์นี้
สิบห้าความสูงกับร้อยสี่สามสิบห้าขึ้นหรอกเนาะ
แม่ครับพี่เกณฑ์นี้
เบอร์ที่สามราคาใดครับ
เอ่อ หมื่นหกพันห้าร้อยครับส่งฟรีตัวนี้ส่งส่งฟรีร้อยกิโล
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ครับ
เบอร์ที่สาม
ครับ
เล่พามันเนาะครับเนาะ
เดเดมันเดมัน
มาเบิ่งถ่ายครับ นี่ครับมันก็ติดมันมากติดเล่ครึ่งๆกันเลยเนาะ
ครับ
คอแจงขาครับพี่น้อง
ครับ
นี่ เอา หน้าตาครับ หน้าตากับปากหน้ามันเลยเนาะ
ครับหนามัน
แข้งขามันเล็บมันเลย
ครับหัวลุ้น
สีลำโตหัวเล่
หลังเล่ๆครับ
อืมหลังตรงอยู่เลย
ลำตัวเล่ๆ ครับ
มักกะทักมาเนาะ
ครับ
ตัวนี้ส่งฟรีร้อยโล
ร้อยโล
บานี้ตัวเบอร์ที่สี่ครับ
มือที่สี่
ขนขึ้นหลายแท้
อันนี้เป็นเลือดสูงครับเลือดสูง
โอ้เรียนเรือสูงเป็นสี่บ่
ครับนี่เลือดสูงเป็นสี่
เอาหนาหนาวพอดีครับ
หน้าหนาวบ่หนาว
บ่มีหนาว
ตัวนี้ได้เปรียบหมู่
บ่ขนปุย งามตัวเนาะขนปุยสิเนาะ นี่พี่น้อง อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้สิบสิบสองสิบสามเดือนครับงวดต้นปี
อืม ความสูงกันร้อยยี่สิบห้าบวก
แม่นครับ
เปิดราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อครับอ่าเลือดซึ่งสูงสิครับพี่น้องอยากได้เอา
ครับ
ใส่บีบใส่มันใส่เล่อ่าแล้วแต่พี่น้องมักครับ
ครับตัวนี้ส่งฟรีร้อยกิโลครับ
ผสม ส่งฟรีเลยโลโอ้งามแล้วตัวนี้เนาะ
ครับครับ
ขนไหม
ครับเลือดสูงครับขนขน ขนยาว
เล็บคอแข้งขา เพิ่นนะครับพี่น้องขนงามเนาะ ออกสีน้ำตาลเด้อพี่น้องเด้อ
ครับน้ำตาลแดง
เออออกสีน้ำตาล สวยครับพี่น้องมักกะ โทรมาต่อเอานะครับเนาะ ต่อไปเบอร์ที่
ห้า
เบอร์ที่ห้า
ห้าเปิดเปิดเปิดแพ็คคู่
อ่ะเบอร์ที่ห้านี่
แพ็คคู่
เป็นสองตัวเนาะ
สองตัว
นี่นะครับเด้อเบอร์ที่ห้านี่สองตัวนี้เป็นสายพันธุ์
ครับ อ่าบ้ากิวครับ
อ่าพี่น้องวันนี้มาพ่อวากิวแล้วครับนี่
หายากก็มูเลย <laughs>
วากิวนี่ หายาก
หายากก็มูครับ
ในตลาดกับพวกใครมี
บ่มีครับบ่มี
อ่ะ นี่นะครับเด้อเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวแรกก่อนเนาะ
ครับ
ตัวแรกอายุหลายเป็นไดครับ
ตัวนี้สิบ สิบห้าสิบหกเดือน
สิบห้าสิบหกเดือน
ครับ
ท่านขึ้นท่านเขินไปเนี่ย
ตัวตัวตัวนี้เป็นสัตว์แล้วครับเริ่มเป็นสัตว์แล้วแต่น้ำมันเดิน
อ๋อ ตัวนี้เริ่มเป็นสัตว์
ครับ
แต่ว่าน้ำพันเดิน
ครับแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นสัตว์แล้วน้ำเดินแล้ว
อืม ความสูงเพิ่นก็อยู่เท่าไหร่หน่อยเนาะ
ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกลบครับร้อยยี่สิบเจ็ดร้อย
ร้อยสามสิบบวกลบเอาวากิวครับพี่น้อง
ครับนี่เกณฑ์นี้ วากิว
บ่ใครเห็นกันเนาะ
ครับ
วากิวนี่เป็นเนื้อแทรกขึ้นเนื้อแดงครับ
ครับนี่แทรกนี่พรีเมียมครับ
อ๋อประเภทไอ้ หมูจานละเป็นพันบนมันบ่
ครับแมนครับแมน
ขึ้นธนาคาร
ครับวากิว
ขึ้นภัตตาคารครับอาหารจานโปรดนะครับเป็นเนื้อแทรกมันครับต้องพวกนี้ต้องไปอบ เพิ่นมีพิธีกรรมการเฮ็ดอยู่หรอกเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องเอาเลี้ยงไว้ครับอ่า ราคาดีครับซุมนี้เนาะ
ครับอนาคตไกลครับ
อืม เป็นเพศเมียซ้ำเนาะตัวนี้เพศเมียตัวนึงครับตัวนี้อายุหลายไปเลยครับตัวที่สอง
ครับ ตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดครับ
สิบเจ็ดสิบแปดตัวนี้ขึ้นแล้วมั้ง
ขึ้นแล้วความเหมาะสมแล้วครับตัวนี้
พร้อมผสมเลยบาดเนี่ย
ครับ
เอาครับ พันวากิวมันอยู่ไสล่ะมีพอพันน่ะฮะ
พอพันธุ์ตัวนี้เริ่มมีหลายแล้วครับเอกส่วนก็มีเริ่มมีน้ำเขาหลายแล้ว
อ๋อ วากิวนี่ติ
แม่ครับเขา กลมก็มี
วากิวนี่มันมาวากิวเล่นบ่บ่ได้ผสมหยังบ่
วากิวบางตัวก็ผสม
อยู่ในไทยไหม
บางบางตัวบางตัวก็ผสมผ้าไทยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวแต่สมัครก็เป็นผ้าไทยมาก
อืม อืมเอาครับพี่น้อง
ครับแต่ทุกมีเลือดสูงแล้วครับผม
อ่าสองตัวเปิดราคาหลายเลยครับ
เอ่อเปิดไปสี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพันได้พี่น้องเด้อนี่วากิวนี่
สี่หมื่นห้าพัน
อู้ หายากครับหายาก
หายากครับ
เข้าตลาดก็บ่ใครเห็นครับ
บ่มีบ่มีครับบ่มี
อืม
<laughs>
เข้าตลาดบ่ใครเห็นเลยครับวากิว คอแข้งขาครับ เป็นงัวเนื้อแทรกเนาะ
ครับ
นี่เลยครับเด้อ เบอร์ที่
ห้า
หาเนาะ
ห้าจุดที่ห้า
สองโตอ้าว เปิดร่วมสองโต พี่น้องก็อยากแยกจะจะค่อยว่ากันมาเนาะ
ครับครับครับตั้งบากันมาครับ
ค่อยบอกกันมาหลังไม่ด้วยครับว่าจะชุดใดเนาะครับเนาะ พออยากแยกสองโตหนึ่งโตได้บ่ คุยมา โทรมาสอบถามมาเนาะ
ครับ
ต่อไปเบอร์ที่หกบ่ครับ
<coughs> เบอร์ที่หกครับ เป็นบีบครับผม
โบที่หกโอ้นี่สายพันธุ์นี่ครับนี่
บีบมาเตอร์
คนมักหลาย <laughs> มันงาม
ครับ ครับ
ผสมมันนี่เบ้ยครับเด็ดเด็ดเด็ดเลยครับนี่
ครับอันนี้เกิดเกิดเกิดจากแม่มันแหละครับนี่ แม่เขาเป็น
ตัวนี้ก็เกิดจากแม่มัน
แม่มันครับ
อ๋อพอเพิ่นเป็นบีบ
เขาเป็นบีบ
ก็เลยได้บีบกับมันผสมกันมา
บีบกับมันผสมกันมา
เอาละครับเนื้อตัวเนื้อ อ่าบีบนี่เป็นงัวเนื้อแดงเนาะ
ครับเป็นกึ่งเป็นเป็นกึ่งเนื้อแดงครับเนื้อแสกเนื้อแดง
กึ่งเนื้อแดงเนื้อแทรกคือกัน
ครับ ครับ
แต่มันนี่ไม่ค่อยเนื้อแดงเนาะอืม
เนื้อแดงเนื้อแดง
โอ้ตัวนี้อายุหลายไหมครับ
ตัวนี้ฟันน้ำนมเอ่อสิบสิบสี่สิบสิบหกไปหาสิบหกครับอยู่เกียนนี่เป็นฟันน้ำนมอยู่
ผู้ใดเสียไป ไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับเด้อ
แม่พันธุ์
ประเภทฟันน้ำนม
ครับ
น้ำพันธุ์ได้ขึ้นเนาะ
ตัวนี้ขึ้นขึ้นนะครับขึ้นแต่ว่าน้ำมันเดินครับเดี๋ยวโค้มมูแล้ว
อ๋อ ขึ้นแล้วแต่ว่าน้ำเพิ่นพันได้เดิน
น้ำน้ำมันเดิน
ความสูงนี่ร้อยสามเห็นบ่
ต้อง ร้อย ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
เอาร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับเด้อ
ครับ
นี่คือความสูงเพิ่นโอ้งามงามงาม
ครับ
บ่แต่ส่วนหน้าส่วนหลังเสมอเลยเนาะ
ครับเสมอครับ
นี่ครับบีฟมาสเตอร์ นี่ที่พี่น้องมันเฮาฮิตฮิตกันนี่แหละครับ ราคาเปิดไลฟ์เลยครับ
เปิดไว้ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันละพี่น้องเอาแม่บอกแม่คอกแม่รักครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม ครับ
แต่ข้อนี้หนาๆเลยครับคุณอ่ะ
ครับก็หนา
บีฟมาสเตอร์ อ่างวดสมือนี่จะมันหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องผสมกันมาผมกับเบิ่งบ่ออกคือกันเด้ <laughs> บางครั้งก็บ่ผิดนะครับเนาะ บางครั้งก็ท่วงผิด <laughs> นี่นะครับเด้อตัวนี้บีบเนาะ โอ้งามเนาะบีบเนาะแข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ครับครับแข่งขันนี้ได้มันได้ยัง
สวยสวย นี่เบอร์ที่หกเนาะ
ครับเบอร์ที่หกครับ
ต่อมาครับสวยงามอีกตัวหนึงครับปานมาเทพ
ตัวนี้เป็นสาวพร้อมผสมครับเป็นสัตว์แล้วสองรอบ
สาวพร้อมผสม
ครับเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์แล้ว
ครับสองรอบแล้ว
สองรอบ
ครับ
พี่น้องได้ไปกะน่าจะหาพอเลย
ครับเพราะว่าร้อยสามผมว่าตั้งผีไส้เขาให้เขาให้มันชัดเจนื
อ ม
เพราะว่านำ
ตัวนี้สายใดครับ
นี่เป็นแบงกัดครับผม
สายพันธุ์แบงกัดเด้อครับเด้ออ้าวตัวนี้
ครับ
ผสมพามากกันมาเป็นแบงกัด พันธุ์แท้ๆนี่สิเป็นแองกัดเนาะ
ครับใช่ใช่แบงกัด
สายเพิ่นสายต้นกำเนิดเพิ่นคือแองกัดนะครับ แบงกัดนี่น่าจะพามันแม่นบ่
ครับเขามีเลือดมันนำ
อ่าติดเลือดมันนํครับ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อผมก็ นี่แหละผมก็ถามเจ้าของว่าฟาร์มเพิ่นคือกันเด้ ตัวนี้อายุ
ตัวนี้เป็นฟันน้ำนมครับตัวนี้อายุครับอายุสิบห้าสิบหกเดือนเนี่ยครับ
ฟันน้ำนม ความ อ่าสิบห้าสิบหกเดือนความสูงครับ
ครับ ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ครับราคาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องเลี้ยงครับเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันโอ้
ครับ อนาคตไกลครับ
ให้ว่า ถือว่างามเนาะ
ครับฟันน้ำนมพร้อม
ผู้ใดได้ไปนี่คือสิคักว่ะ เบิ่งเด้อครับพี่น้องคอแข้งขาตรงดีดี คอแข้งขาตรง น้ำรางเห็นนะครับพุ่นน่ะ ท้ายยกเลยเนาะ สีนี่ออกดำแดงๆนะครับเด้อทางพื้นนี่ในสีแดงๆนี่ครับเนี่ยหนาครับหนาท้ายหนาดี แม่พันธุ์นี่เนาะคือสิงามเนาะ เบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อเบอร์ นี่นะครับตามเบอร์นี่แหละหรือพี่น้องอยากก็เบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์ม มาได้ครับมาจับมาบายมาหลุมมาค้ำเอาเนาะในราคา อ่า ตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับลืม
สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันนี่ต่อรองเนี่ยบ่ครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้อยู่
อืมส่งส่งได้พอร้อยโลบ่
ตัวนี้ เอ่อตัวนี้อีสานครับอีสาน
อ่าตัวนี้ส่งพิธภาคสารเลย
ครับ
อ้าวพี่น้องน่าสนใจละบาดเนี่ย เนาะหาไปเป็นแม่พันธุ์เนาะ งามสิครับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับโอ้ยสวยสวยเลยครับตึกเดียนนี่ งามแห้ง เดียดกำลังดีสีกำลังงามครับช่วงนี้ ติดตามพี่น้องบ่เนาะ ครับอ่า ต่อไปเบอร์ที่
เบอร์ที่ เจ็ด
ต่อมา
เป็นแม่ลูก
เบอร์ที่เจ็ดเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่เป็นงัววากิวบ่ครับเนี่ย
ก็แม่ครับเป็นแม่บ้ากิวลูกเป็นแองกัสครับ
อ๋อแม่นี่เป็นวากิว
ครับ
ลูกเพิ่นนี่แองกัส
ครับ
คือเอาแองกัสทับตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้แม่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 อยากขึ้นแต่นั่นอยากอยากโค้มลูกแล้ว แต่เนี่ยแต่ผมท่านได้ได้ได้ทับ
อืม อยากโคมลูกกะติ
ครับแต่ให้เขาเป็นหินรอบก่อน
อืม
ต้องใช้ใช้วากิวไปเลย
อืม
ที่ไพ่วากิวใช่
ใส่สายพันธุ์เพิ่นเลย
แม่ครับใช่ครับไปเลย
ลูกตัวที่ใดเพิ่นล่ะครับเนี่ย
ลูกแรกครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
แม่ครับ
ถือว่าได้สดเนาะ
แม่ในสด
สูงแม่สูงหลายปานใดครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
สี่สิบบวกลบ
ครับ
ลูกนี้อายุหลายปานใดครับ
ตัวนี้หาหกเดือนครับผม
อายุประมาณห้าหกเดือน
ครับ
ราคาครับ
ราคาตัวนี้เปิดไปสามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันครับชุดแม่ลูก
แม่นครับ นี่ แบ่งให้
มีแต่งามๆเลยมีเนาะ
สามหมื่นสอง ครับ
ครับมีแต่งามๆเลยครับ
ครับ
เอาพี่น้องครับ ตัวต่อไปใส่สายพันธุ์เพิ่นเลยก็ได้อู้หนาดีเนาะลูกแม่ตาหักเนาะ คูรูดีดีครับ
ครับ
นี่ครับสาย
แนะนำใส่สายพันธุ์เขาเลย <laughs> มากิว
สายพันธุ์ซุ่มนี่นี่ ผสมกันแต่งามเนาะ
ครับ
นี่ครับอยากบายเลยนี่
<laughs>
<laughs> สีน้ำตาลเลยลูกเพิ่นเนาะออกดำดำดำตาลจักหน่อยนี่ข้อหน้าหนาครับ
ครับ กินเกี้ยงครับฝน
อู้หนาหนาหนาครับนู่นน่ะตัวนี้
ครับ
คุณอะ เอาพี่น้องครับอยากได้ครับมื้อนี้มี กันทั้งหมดเป็นชุด เป็นเดียวก็มีเนาะ
ครับเดียวกับมี
แยกโตก็ได้
ครับ
พี่น้องครับมักตัวใดจะค่อยโทรมาหา เบอร์ผมขึ้นอยู่นี่นะครับเด้อครับ ช่วงท้ายคลิปเฮานี้ ว่าเลยครับ
ครับท้ายคลิปก็อันก็ขอขอบคุณอ่าอ่าพี่น้องอ่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ติดตามหรือว่าอ่านอกประเทศต่างประเทศนะครับเรื่องช่องอนันต์ออนทัวร์ ครับผม
ครับพี่น้องครับ หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็น่าจะมีหม่องเลี้ยงหลายอยู่เนาะ
ครับครับนั้นมีของเยี่ยมของปล่อยอยู่
อ่ะ อยากได้งัวไปเลี้ยงสายพันธุ์นี้นะครับเด้อที่ภาพเบิ่งมานี่ก็มานี่แหละ
ครับ ครับ
น่าจะมีฟาร์มนี่ฟาร์มเดียวตามตามที่เห็นมาเนาะ
ครับผม
อยู่โชคบัญชาฟาร์มอ่าพิกัดกะบ้าน
น้องกระเดา
หนองกระเดาตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
พี่น้องครับ ขอบคุณขอบนุ่นคุณพี่น้องทุกคนเนาะครับที่เขาติดตามอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเนาะ
ครับผม
ผมอนันต์ทั่วฟาร์ม
ถูกบัญชาครับ
โชคบัญชาสวัสดีครับ